สวัสดีค่ะ แปมเปรียพรทรัพย์แสนกร MCOT DOT NET ค่ะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้แปมมีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่จะมาช่วยดูแลด้านสุขภาพมาแนะนำค่ะ
แอปนี้มีชื่อว่า FoodiEat ค่ะ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้สร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนทั่วไป ได้นำไปใช้เป็นเครื่องมือในการดูแลสุขภาพของตนเอง ซึ่งได้ร่วมกับอีก สี่ หน่วยงานด้านโภชนาการ คือ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และกรมอนามัยค่ะ เป็นการร่วมมือกันเพื่อให้ได้ฐานข้อมูลทางโภชนาการและวิธีการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมกับคนไทย ช่วยลดปัญหาพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่ถูกต้อง และการออกกำลังกายไม่เพียงพอนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีและป้องกันโรคค่ะ FoodiEat สามารถบันทึกพฤติกรรมการรับประทานอาหาร และคำนวณค่าพลังงานที่เผาผลาญจากการออกกำลังกาย รวมถึงให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพแก่ผู้บริโภคได้โดยตรงผ่านเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งจะเรียนรู้พฤติกรรมบริโภคอาหาร และการออกกำลังกายของผู้ใช้ด้วยค่ะ แอปนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายทั้งบน iOS และ Android ค่ะ เริ่มแรกการใช้งานแอปจะให้กรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเรา เพศ น้ำหนัก ส่วนสูง และรอบเอว แล้วจะหาค่าเฉลี่ยให้ว่าเราอ้วนหรือผอมไปหรือเปล่า เราก็คอยบันทึกพฤติกรรมการรับประทานอาหาร และการออกกำลังกายของเราในแต่ละวันเข้าไป แอปก็จะคำนวณให้ว่าเรานั้นรับประทานอาหารได้ตามที่ร่างกายต้องการ หรือออกกำลังกายเพียงพอหรือไม่ และเพื่อเพิ่มความรู้ในการดูแลสุขภาพ แอปยังมีการอัปเดตคำแนะนำด้านสุขภาพเป็นอินโฟกราฟิกน่ารักน่ารักเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ และนำไปใช้ได้เองอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เทคโนโลยีถ้านำมาใช้ประโยชน์เต็มที่ก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความมีวินัยของแต่ละคนค่ะ แปมคอยเป็นกำลังใจให้นะ วันนี้แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ